นะครับ อย่างที่ทราบอยู่ว่าตอนนี้สภาพภูมิอากาศนะครับ การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวนะครับ
ได้มอบหมายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดหาระบบบำบัดน้ำ
ในเรื่องของผลกระทบหรือ climate change ที่เกิดขึ้นเชิญครับ
เสียในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ยังไม่มีระบบบำบัดน้ำเสีย
โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่
แบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริ
15 ลงพื้นที่ตรวจประเมินประสิทธิภาพของระบบบำบัดน้ำเสียชุมชนภายใต้การกำกับดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีระบบบำบัดน้ำเสียซึ่งปัจจุบันมีจำนวน
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม
10 ระบบในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
2567 โดยกระทรวงมหาดไทย
มีการดำเนินการกำกับติดตามการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสียของส
มอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมือง เป็นหน่วยงานหลักในการบูรณาการออกแบบและการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตร ตามแนวพระราชดำริ โดยอาศัยกลไกความร่วมมือของภาคีเครือข่าย กระทรวงมหาดไทยได้คัดเลือกจังหวัดอุบลราชธานี
ครับสวัสดีครับท่าน ปลัด กระทรวงมหาดไทยนะฮะปลัดสุทธิพงษ์จุเจริญนะครับ
ในฐานะมหานครโคกหนองนา เป็นหนึ่งใน 6 พื้นที่ต้นแบบของประเทศ เพื่อใช้พลังบวร ขับเคลื่อนโครงการจนเกิดเป็นรูปธรรม สนองพระปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ท่านมีพระราชปณิธานที่แน่วแน่ในการสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชาราษฎร์ตลอดไป ด้วยการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้ปวงชนชาวไทย และได้คิกออฟโครงการเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2567 การดำเนินงานที่ผ่านมามีการป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง ไปยังพื้นที่ต้นน้ำคือ บริเวณฝั่งตะวันออกของหมู่บ้านวังอ้อ รวมทั้งภายในโรงเรียนบ้านวังอ้อ พื้นที่รอบโรงเรียนบ้านวังอ้อ ด้วยการพัฒนาพื้นที่เป็นโคกหนองนา ทำหลุมขนมครก ทำคลองไส้ไก่ ขุดลอกหนองน้ำขนาดใหญ่เพื่อกักเก็บน้ำ ให้มีพื้นที่กักเก็บน้ำประมาณ 48,000 ลูกบาศก์เมตร ปลูกหญ้าแฝก ปลูกป่า3อย่าง ป่า5ระดับเพิ่มความมั่นคงทางยาและอาหารเพื่อน้องนักเรียน และทำฐานเรียนรู้ในโรงเรียน พื้นที่กลางน้ำพัฒนาให้มีครัวริมทาง สามารถเก็บพืชผักสวนครัว ผลไม้ กินฟรีได้ตลอดเวลา มีจุดบริการน้ำดื่มสะอาด มีถนนลาดยางสำหรับเดิน วิ่ง ปั่น ออกกำลังกาย มีถนนสายวัฒนธรรม นำสู่ทาน ศีล ภาวนา และการสงเคราะห์ มีถนนแห่งการเรียนรู้ มีฐานเรียนรู้5ฐานคือฐานคนรักแม่ธรณี ฐานคนรักน้ำ ฐานคนรักป่า ฐานคนรักสุขภาพ ฐานคนมีไฟ มีไฟส่องสว่าง มีห้องน้ำสาธารณะจำนวน7ห้อง มีหอถังสูงจุน้ำได้ 10,000 ลิตร กระจายให้ต้นไม้ในหน้าแล้ง และเติมน้ำในคูคลองหนอง บริเวณโครงการ มีซุ้มเฉลิมพระเกียรติ มีตลาดชิมช็อปใช้ มีลานธรรม ลานวิถีไทย พื้นที่ปลายน้ำ ขุดลอกคลองห้วยงิ้วท้ายหมู่บ้าน 1 กิโลเมตร ทำฝายชะลอน้ำจำนวน 2 จุด ทำให้มีพื้นที่กักเก็บน้ำต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ 48,000 ลูกบาศก์เมตร รวมทั้งระบายน้ำลงสู่ลำเซบายได้มากขึ้นในฤดูน้ำหลาก ปลูกป่า 3 อย่าง ป่า 5 ระดับ ปลูกไม้ดอกริมถนนเรียบห้วย เตรียมการปักเสาไฟฟ้า พาดสายจ่ายไฟให้แก่พี่น้องประชาชน เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนบ้านวังอ้อ และหมู่บ้านใกล้เคียงกว่า 230 หลังคาเรือน การขับเคลื่อนโครงการที่ผ่านมา อาศัยความร่วมมือของ 7 ภาคีเครือข่าย อันได้แก่ ภาครัฐ กระทรวงมหาดไทย จัดสรรงบประมาณผ่านกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ผ่านสำนักบริหารการปกครองท้องถิ่น ผ่านการไฟฟ้านครหลวง บูรณาการในพื้นที่อารยเกษตร รวม 8,374,000 บาท กรมโยธาธิการและผังเมือง เป็นหน่วยงานหลักในการบูรณาการและออกแบบการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริ โดยอาศัยกลไกความร่วมมือของภาคีเครือข่าย อำนวยความสะดวกในการดำเนินงาน และทำหน้าที่เสนาธิการ เป็นมือประสาน10 ทิศ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สจล. ฝึกอบรมให้ความรู้เรื่องการออกแบบตามบริบทภูมิสังคม ให้กับคณะทำงาน ตรวจแบบ อนุมัติแบบ และอำนวยความสะดวกด้านวิชาการ จังหวัดอุบลราชธานี ประสานภาคีเครือข่ายเข้าร่วมพัฒนา รวมทั้งจัดสรรงบประมาณผ่านสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน 4,260,000 บาท ทำฐานเรียนรู้และนำเครือข่ายมหานคร โคกหนองนา เข้ารับการฝึกอบรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้จำนวน 1,300 คน ระหว่างเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนสิงหาคม 2567 ที่ผ่านมา สำนักโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สำรวจวิเคราะห์พื้นที่ จัดทำผังแม่บท ออกแบบ ประมาณราคา รวมทั้งสนับสนุนค่าน้ำมันเชื้อเพลิง จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่โครงการ และจัดหาอาหาร น้ำดื่ม ตลอดระยะการดำเนินงาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี สนับสนุนงบประมาณจำนวน 7,826,650 บาท พร้อมเข้าดำเนินการขุดลอกหนองน้ำ ทำแก้มลิง ทำถนนลาดยาง สร้างห้องน้ำสาธารณะ เจาะบ่อบาดาล ทำหอถังสูง ขุดลอกคลองห้วยงิ้ว ทำฝายชะลอน้ำ และทำซุ้มเฉลิมพระเกียรติ สำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาล เขต 11 อุบลราชธานี สนับสนุนเครื่องสูบน้ำไฟฟ้า ติดตั้งเครื่องกรองน้ำ เครื่องหยอดเหรียญน้ำดื่ม พร้อมการซ่อมบำรุง สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี สนับสนุนบุคลากรและกล้าไม้ปลูกในบริเวณโครงการ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 9 หนองอึ่งยโสธร รวมทั้งสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 7 สาขาอุบลราชธานี และโครงการศิลปาชีพอย่างน้อย สนับสนุนกล้าไม้ กล้ายางนาหยอดเชื้อเห็ด หญ้าแฝก สนับสนุนพร้อมบุคลากรปลูกในพื้นที่โครงการ และให้ความรู้เรื่องแฝก การนำแฝกมาแปรรูปทำไผ่หญ้า เสริมอาชีพสร้างรายได้ สถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานี สนับสนุนบุคลากรดำเนินการ ปรับปรุงบำรุงดิน ห่มดิน ด้วยการทำปุ๋ยหมักจากผักตบชวา และปรับปรุงคุณภาพน้ำในหนองน้ำ คลองที่ขุดลอก จัดทำฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ สำนักงานประมงจังหวัดอุบลราชธานี สนับสนุนพันธุ์ปลา 7,200 ตัว สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี สนับสนุนบุคลากรเกษตรอำเภอ เกษตรตำบล นำเมล็ดพันธุ์ กล้าพันธุ์ผัก ไม้ผล ไม้ยืนต้น และสมุนไพรปลูกในโครงการ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ทำฐานเรียนรู้ จัดกิจกรรมบูรณาการในพื้นที่ และนำเครือข่ายมหานครโคกหนองนา เข้ารับการฝึกอบรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้จำนวน 1,300 คน สนับสนุนบุคลากร กล้าพันธุ์ผัก และพืชสมุนไพร ท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานี สนับสนุนการก่อสร้างถนน ผิวจราจรแอสฟัลติก จากพื้นที่โครงการ สู่ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบวัดป่ามหาธีราจารย์ ระยะทาง 2 กิโลเมตร ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 13 อุบลราชธานี สนับสนุนรถขุดสะดือบ่อ สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี และสำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี สาขาอำเภอเขื่องใน อำนวยความสะดวกให้ความรู้เรื่องการขอใช้ที่ดินของรัฐ และจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ในบริเวณพื้นที่ 200 ต้น พร้อมการดูแลรักษา การประปาส่วนภูมิภาคเขต 8 สนับสนุนน้ำดื่ม ร่วมกิจกรรมจิตอาสา อำเภอเขื่องใน อำนวยโครงการ ประสานภาคีเครือข่ายเข้าร่วมพัฒนา และบูรณาการ งาน งบ ระบบ คนในพื้นที่โครงการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเขื่องใน หรือสกร.จัดกิจกรรมนำนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้ และร่วมพัฒนาบริเวณพื้นที่โครงการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาอำเภอเขื่องใน สำรวจ ออกแบบ จัดทำแผนงบประมาณเข้าระบบ เตรียมปักเสาไฟฟ้า พาดสาย จ่ายไฟให้แก่พี่น้องประชาชน ได้ใช้ในพื้นที่โครงการ องค์การบริหารส่วนตำบลหัวดอน สนับสนุนการเติมน้ำจากระบบชลประทานเข้าพื้นที่โครงการช่วงหน้าแล้ง ทำป้ายโครงการจำนวน 5 จุด พร้อมประดับธงชาติ ธงตราสัญลักษณ์ ภาคเอกชน บริษัทคูโบต้าเจริญชัยนำรถขุดคูโบต้าเข้าร่วมขุดคลองไส้ไก่ปรับพื้นที่และสนับสนุนความรู้ทางวิชาการและนวัตกรรมเกษตรสมัยใหม่ให้แก่คนในชุมชน จัดรถโมบายเครื่องมือการเกษตรออกหน่วยบริการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องจักรกลทางการเกษตรให้กับเกษตรกรในชุมชน หอการค้าอุบลราชธานีสนับสนุนยางรถยนต์เก่ามาทำกระถางปลูกต้นไม้ภาควิชาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีอำนวยความสะดวกรวมทั้งสนับสนุนให้ผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมสร้างแหล่งอาหารเพื่อน้องเพื่อชุมชนรวมทั้งฝึกอบรมให้ความรู้เรื่องการพัฒนาอาชีพสร้างรายได้แก่คนในชุมชนและการแปรรูปสมุนไพร สนับสนุนพันธุ์ไผ่ซางหม่นปลูกในพื้นที่โครงการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1ร่วมกับโรงเรียนบ้านวังอ้อยอดสังวิทยาและโรงเรียนเครือข่ายนำคณะครูนักเรียนมาปลูกต้นไม้ปลูกแฝกในบริเวณโครงการ รวมทั้งทำความสะอาดจัดนิทรรศการร่วมทำบุญตักบาตรและสนับสนุนอาหารน้ำดื่ม ภาคประชาสังคมร่วมกำหนดทิศทางการป้องกันปัญหาการแก้ไขปัญหาการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนด้วยการใช้พลังบวร ภาคศาสนา เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเจ้าคณะใหญ่หนเหนือประธานกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม เมตตาลงนามใน MOU บทบาทการเกื้อหนุนวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืนร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง พระเทพวราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ให้กำลังใจปลูกต้นไม้ในบริเวณพื้นที่พระครูปิยจันทคุณเจ้าอาวาสวัดจันทรวาสพระครูโสพลอาภากรเจ้าคณะอำเภอเขื่องในสนับสนุนทีมช่างจิตอาสาสร้างฐานเรียนรู้ในบริเวณโครงการและนำพระสงฆ์อำเภอเขื่องในเจริญชัยมงคลคาถาในราชพิธีสำคัญพระพิพัฒน์วชิโรภาสเจ้าอาวาสวัดป่ามหาธีราจารย์ที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทยและคณะสงฆ์วัดวังอ้อได้ร่วมสำรวจออกแบบกำกับติดตามภารกิจงานทุกอย่างรวมทั้งจัดหาต้นไม้ตั้งทีมงานจิตอาสาพัฒนาพื้นที่ต่อเนื่อง สนับสนุนอาหารน้ำดื่มเครื่องดื่มสนับสนุนปัจจัยซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในการพัฒนาพื้นที่รวม 250,668 บาทภาคประชาชนจิตอาสาในอำเภอเขื่องในสนับสนุนแรงงานจิตอาสาทำกระถางปลูกต้นไม้สวยงามสนับสนุนอาหารน้ำดื่มสนับสนุนเครื่องจักรรถขุดเล็กรถไถตลอดระยะเวลาดำเนินโครงการ ภาคสื่อมวลชนอุบลราชธานี บันทึกภาพนิ่ง ภาพวิดีทัศน์ ก่อนทำ ระหว่างทำ และหลังทำ ของกิจกรรมต่างๆ ของโครงการ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆ อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี จากความร่วมมือของ 7 ภาคีเครือข่ายดังกล่าว จึงทำให้โครงการเกิดผลดลความเป็นสุข ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนดังนี้ ด้านการอนุรักษ์ดิน น้ำ ป่า ได้ฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดินและน้ำ ภายใต้แนวคิด ดินดี น้ำดี ชีวีมีสุข อย่างยั่งยืน คนในชุมชนมีพื้นที่สีเขียว มีป่าเพิ่มขึ้น เป็นปอดชุมชน เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตทางธรรมชาติ ที่ให้อาหาร ให้อากาศ ให้อาวาส ให้อารมณ์ รวมทั้งยังใช้เป็นพื้นที่ต้นแบบสำหรับการศึกษาเรียนรู้การพัฒนาพื้นที่แบบอารยเกษตร เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดี Change for Good ในพื้นที่ทุกมิติ เป็นพื้นที่การเรียนรู้ในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่ประยุกต์แบบอารยเกษตร ด้านการแก้ไขปัญหา น้ำแล้ง น้ำขัง จากการประเมินผลช่วงฝนทิ้งช่วง และช่วงฝนตกหนักที่ผ่านมาพบว่าพื้นที่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ที่มีคลองไส้ไก่ หลุมขนมครก หนองน้ำแก้มลิง ฝายชะลอน้ำ สามารถกักเก็บน้ำ ระบายน้ำได้ดี แก้ไขปัญหาน้ำแล้ง น้ำท่วมขังได้จริง ด้านจิตใจ คนในชุมชนมีศีลธรรม มีใจดี ใจงาม ใจเป็นอารยะ มีความรัก ความสามัคคี มีคุณธรรม มีการนำผลผลิต ผลิตภัณฑ์ นำไปให้พ่อแม่ผู้มีคุณ นำไปร่วมงานบุญ เป็นของชำร่วยช่วยงานศพ รวมทั้งมีการส่งเสริมขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของไทย อาทิ ประเพณีสงกรานต์ รดน้ำขอพร ประเพณีบุญมหาชาติ การแห่พระเวสสันดร มีการแสดงทางวัฒนธรรม การละเล่นพื้นบ้าน มีการทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรม นำสู่ทาน ศีล ภาวนา และการสงเคราะห์ นำข้าวก้นบาตร ขนม นม แบ่งปันแก่ผู้ยากจน ผู้ป่วย ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ประสบภัยพิบัติ ด้านสุขภาพ มีถนนอุโมงค์ไผ่สำหรับเดิน วิ่ง ปั่นจักรยาน ออกกำลังกาย มีเตาอบสมุนไพร มีจุดบริการนวดแผนโบราณ แผนไทย มีสมุนไพรแปรรูป มีน้ำดื่มสะอาดปลอดภัย ด้านความมั่นคงทางอาหาร คนในชุมชนมีความมั่นคงทางอาหารที่ปลอดภัย มีแหล่งอาหารเพื่อน้องนักเรียน ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว บนโคกมีเผือก มันกลอย มีพืช ผัก ไม้ผล มีเห็ดธรรมชาติ มีสวนครัวริมทางเก็บฟรีตลอดปี ถนนนี้มีรัก ปลูกผักแบ่งปัน ด้านอาชีพ รายได้ คนในชุมชนมีอาชีพ มีรายได้จากการนำหญ้าแฝกมาทำไผ่หญ้ามุงหลังคา การตอนกิ่งไผ่สร้างมน การแปรรูปหน่อไม้อัดกระป๋อง การแปรรูปถั่วลิสงอบสมุนไพร การทำเครื่องจักสาน การปลูกพืชผักจำหน่ายในตลาดชุมชน ในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต การนำเงินไปออมกับกลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์วังอ้อ ในส่วนโรงเรียนบ้านวังอ้อ มีการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับหลักสูตรสพฐ.และหลักสูตรท้องถิ่น ด้านการสานเครือข่ายขยายผล จังหวัดอุบลราชธานียังมีการสานข่ายขยายผลโครงการไปยังพื้นที่ตำบลก่อเอ อำเภอเขื่องใน อำเภอเมืองอุบล อำเภอม่วง 30 เป็นการสนองงานด้านสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม โดยมีบันทึก MOU บทบาทการเกื้อหนุนวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สจล. ปี 2564 ถึงปัจจุบัน เป็นการขับเคลื่อนงานหมู่บ้านรักษาศีลห้า เป็นการขับเคลื่อนงานหมู่บ้านศีลธรรม เป็นการขับเคลื่อนงาน 1 ตำบล 1 หมู่บ้าน Sustainable Village ของกระทรวงมหาดไทย และการบรรลุความสำเร็จของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDG
พวกเราคนไทยรักชาติพวกเรารักศาสตร์รักพระราชา น้อมนำเอาแนวทางมาที่องค์ราชาท่านได้ประทานสืบสานรักษาต่อยอดเราทำตลอดจนเป็นอาจินน้ำพระทัยดังผลหลังรินให้เราทำกินเป็นโคกน้องนามั่นคงทางด้านอาหารในทุกหมู่บ้านสืบสานกันดี ร่วมแรงร่วมสามัคคีเพื่อความอยู่ดีของปวงประชาแก้ไขในสิ่งที่ผิดร่วมแรงร่วมคิดให้ดีเถิดนาเข้าไปและพัฒนาเป็นอารยะเกษตรสมบูรณ์เพิ่มพูนอารยะเกษตรทั่วทั้งประเทศให้ร่วมนำพาแนวทางที่พอไอมาศาสตร์พระราชาช่วยประชาร่มเย็นถือเป็นทางเลือกทางรอดรักษาต่อยอดพัฒนาพื้นดินสร้างงานเพิ่มพูนทรัพย์สินให้รักษาศีลและวัฒนธรรม น้อมนำแนวทางให้มัน น้อมนำแนวทางให้มันมารวมใจกันสืบสานเด้อหมู่ให้โลกได้รู้ว่าไทยนั้นเฮ็ดจริงชายหญิงอย่าเพิ่งเดินผ่านมารวมสืบสานกับโคกน้องนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาในโคกน้องนาให้มีอยู่มีกินทรัพย์สินจะได้มั่งคั่งความอุกความอังจะได้ห่างหายมาเถิดพี่น้องหญิงชายแสนสุขสบายอยู่แบบพอเพียงเสียงลำจากผู้ว่าลูกทุ่งที่ใจหมายมุ่งอยากพัฒนาขอเชิญพี่ป้าน้าอาให้รีบออกมาพัฒนาบ้านเฮาให้รีบออกมาพัฒนาบ้านเฮา หักแพงเบิ่งแง่งห่วมต่างหักแพงเบิ่งแง่งห่วมต่างเส้นทางยังยืนบอกต่อโครงการดีๆนี่นอนี่นอเอ้ยนี่นอนี่นอให้ชาวโลกแม่นได้เห็นว่าไทยนี่เป็นศูนย์กลางนำร่องนำพาพี่น้องอยู่ดีกินดีเด้อ
หมดแล้วพี่หมดแล้วครับอ๋อไม่มี